สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องทั่วไปที่เราควรรู้นะเกี่ยวกับแพทนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่เป็นเรื่องปลีกย่อยต่างๆนะอันนี้ผมขอขอบคุณคนในกิลด์เลยนะที่คอยบอกต่างๆเริ่มแรกมาดูที่แลกเปลี่ยนกันเลย ร้านค้ากิลด์นะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือป้ายชื่อเสียง4ครับนี่ครับนี่ผมแลกไปแล้ว แลกได้หนึ่งอันต่อสัปดาห์นะ แล้วก็ชิ้นส่วนรูนดอกบัว มันแลกได้4ครั้งครับ ยิ่งแลกมันแลกได้ใช้ได้เยอะขึ้นครับ แลกได้ทั้งหมดเกือบประมาณเท่าไหร่สัก10กว่าอันนะ17อัน78อันนั่นแหละครับ เอาไปแลกรูนขอบฟ้าจักรวาลแล้วก็ปลาไผ่นะ ส่วนของร้านร้านค้าเหรียญเทวะ ไอ้ที่เพิ่มมาคือผลึกหลอมครับ แลกได้อีก5อันปกติแพทก่อนมันได้แค่10อันนะอันนี้เพิ่มอีก5นะ แล้วก็ไอ้เนี่ยตำราวิริชนนะ จากแลกได้วันละครั้งเป็น7อันแล้วก็คือคิดเป็นสัปดาห์เลยครับทีเดียว7แลกทีเดียวจบเลย7อัน ทั้งหินไอหินเนี่ยหินศิลาเนี่ยแล้วก็ ตำราวิริชนนะ ต่อไปเหรียญประลองก็เหมือนเดิมนะถ้ามีของบ้านมานิดหน่อย แล้วก็มีตำราแต่ตำรานี้คนส่วนใหญ่ก็ใช้จากสุสานนะบุงไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็อันอื่นครับไปดูอันอื่นนะ ทีนี้หนังสือครับ หนังสือมีเล่มใหม่นะ น่าจะทุกอาชีพเลยตามที่คนในคิวบอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ชื่อเสียง นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย มันตันที่99อะไร99แสนไหมครับ ทุกอาชีพเลยใครที่เล่นอาชีพใครคนในคิวหรือเพื่อนใครที่ เล่นอาชีพไหนก็ยืมเลยไปยืมหนังสือบ้านเพื่อนนะอันนี้ผมยังไม่ได้ยืมนะครับ ทีนี้มาบอกคร่าวๆก่อน ร้านค้ามีลิงก์มาขอดูก่อนนะเรื่องนี้สำคัญกันรูน เป็นรูนม่วงใหม่นะครับ อันเดียวกันนะ อันนี้ครับสามอันนี้ เป็นรูนของสายสายภายในกับภายนอกอะสายเล็กกับ PR นะ ส่วนนี้เป็นไอ้นี่ป้องกันนะ วันนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันที่31อย่าลืมรีบแลกนะ เพราะว่า refresh ทุกวันที่1 ตี 5อย่าลืมนะครับ แลกไปก่อนว่าอันไหน แล้วก็มันจะย่อยได้เดี๋ยวผมลองดูนะเห็นว่ามันจะย่อยได้อะไรสักอย่างลองดูก่อนนะ อ๋อรูน อยู่ไหนวะเนี่ย พูดนะ ย่อย นี่ครับได้ชิ้นส่วนรูนมังกรม่วง เอาไว้น่าจะแลกอันนี้นะเดี๋ยวก่อนนะราคาแรก อันนี้นี่แลกพวกนี้แหละ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าใครมีไอเศษรูนพอแลกทุกอันเลย เพราะว่าเราจะเอาไออย่างเนี้ยว่าสมมตินะอย่างง่าย แต่ผมเล่นพัดใช่ไหมต้อง SPR แต่ผมก็แลกอันนี้ด้วยไอเด็กเนี่ย เพื่อเอามาย่อยครับเอาเศษรูน ย่อยแล้วก็มันแลก แลกนะครับ มันแลกเอาไอ SPR ต่อครับ ประมาณนี้นะ ไอราคากูซิก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เทพสตาร์ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มนะ หรือเปล่าเอามีนี่ หรือว่ามีอยู่แล้วผมไม่แน่ใจน่าจะอันใหม่นะน่าจะอันใหม่ใช่ อันนี้แพทบอกนะ นี่สุสานผมไม่ได้สนใจนะ มันก็เหรียญอันนี้กว่าบาทนะยังไม่มีอะไรมาก เป็นสัตว์เลี้ยง ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรนะ ต่อไปครับมาดู skill ไอ้สกิลกิล มันมีเพิ่มนะครับนอกจากอัพไอ้สี่อันเนี้ยเพิ่มแล้ว skill ระดับต้นนะเพิ่มแล้ว ตอนนี้อัพได้130ก่อนนะมันทีต้อง106นี่ครับ skill พิเศษครับใช้เงินแลกนะใช้เงินตำลึงเนี่ย ดีเลยไม่ต้องใช้แต้มกิล เป็น PVE กับ PVP PVE damage กับ เดี๋ยวก่อนนะมันใช้นี่บอก PVP def ผมไม่แน่ใจว่าแปลผิดหรือแปลถูกนะ เดี๋ยวลองดูก่อน PVE def มัน94นะ1 4 1494 PVE 2640นั่นน่าจะพิมพ์ผิดนั่นแหละครับ ผมว่านะ เดี๋ยวลองอัพก่อน โอเค โอเค เป็น PVE ได้แหละครับ ถูกต้องแล้ว มันพิมพ์ผิดนะ ต่อไปก็ เดี๋ยวนะขอชิ้นก่อน แล้วก็ตอนนี้เรื่องอาชีพเพิ่มส่งสุสานได้แล้วนะ ผมส่งมาแล้ว สิ่งที่ผมรอคอยมาแล้วครับ นี่ผมส่งมาแล้วครับ สามารถส่งสู่สุสานได้แล้วนะ โอเคต่อไปพูดถึงเรื่องคัมภีร์นะคัมภีร์เนี่ย ไฮไลท์ใหญ่คือคัมภีร์สามารถย่อยไปแลกได้นะเนี่ยครับ เราย่อยปุ๊บเดี๋ยวผมย่อยให้ดูนะ ย่อยดูอันนี้ผมไม่ใช้โพธิสัตว์นะ ผมใช้หยกเสี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ย่อยครับ นี่ครับ เราต้องแลกก่อนนะใช้งานแล้วก็แลกตรงนี้ครับ นี่แลกเลย จะแลกหยกเสี้ยวหรืออะไรก็ได้ครับ แต่อันนี้มันแลกไม่ได้มันคนละอันกัน อันนี้มัน skill อีกอย่างหนึ่ง แต่เนี้ย โพธิสัตว์เพชรถึงคาดหรือหยกเสี้ยวในแลกได้แต่ผมใช้หยกเสี้ยวใช่ไหมนี่ผมย่อยมาได้10กว่าอัน10กว่าเศษ ตอนแรกได้ทั้งหมดเลยครับหยกเสี้ยวจัดไปครับ ลองอัพดูนะนี่ อันนี้ไงมาหยกเสี้ยว แลกเป็นหยกเสี้ยวได้ อะไรที่เราไม่ต้องการอย่างเงี้ยลองอัพครับ นะนี่ครับ แล้วก็อีกอย่างครับตรง option มีเพิ่มใหม่นะ ช่องที่2มันจะมีเอฟเฟกต์เฉพาะช่อง2เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ดูไหนวะเนี่ยตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ3แถวล่างช่อง2เท่านั้น มี ออฟใหม่3อัน แต่เห็นเขาว่าช่วงแรกยังไม่แนะนำนะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะว่าเอาไหม พยายามนะครับเฉพาะช่อง2เท่านั้นนะ โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะถ้าที่ผมลองดูนั้นน่าจะหมดแล้ว คิดว่าน่าจะครบแล้วพวกเรื่องปีกย่อยทั่วไปครับ ก็อย่าลืมนะแล้วก็ลองไปแลกของทำอะไรกันนะ สวัสดีก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ